การใช้เงินมีอยู่ สอง วิธีนะคะ หนึ่ง ใช้ให้คนอื่นรวย สอง ใช้ให้ตัวเองรวย มาดามแว่นแก้วนะคะ ที่ปรึกษาแอปพลิเคชัน Shopgenic วันนี้เชื่อว่าหลายๆ คนคงจะมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่างวดรถค่าประกันรถยนต์พวกนี้ใช่ไหม ถ้าเราจ่ายทางช่องทางปกติ ทางธนาคารทางเซเว่นนะคะ คนทางเซเว่นก็รวยเอารวยเอาใช่ไหมคะ จะดีกว่าไหมถ้าวันนี้เราเปลี่ยนช่องทางการจ่ายมาจ่ายผ่านแอปพลิเคชัน Shopgenic ค่ะอ่าเห็นไหมอย่างสายช้อปปิ้งก็มีนะคะเพื่อนๆช้อปปิ้งออนไลน์ผ่าน Shopee Lazada นะคะนำค่าใช้จ่ายต่างๆของเรามาจ่ายผ่านแอปนี้เราจะได้เงินคืนนะคะ แถมยังเป็นรายได้ที่แบบ passive income อยู่ที่ไหนก็ทำได้มีงานประจำอยู่ก็ทำได้ทำเป็นอาชีพเสริมได้เลย สนใจนะคะ คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ ทัก inbox ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำค่ะ